นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขาบอกว่าเขาชื่นชอบเกี่ยวกับการเดินทางรอบโลก ฉันเดินทางมาแล้วอย่างน้อย 20 ประเทศทั่วโลก และนี่คืออาหารไทยที่ฉันชอบมากที่สุดในตอนนี้ ถ้าคุณมาเมืองไทยแล้วก็อย่าลืมอาหารจานนี้เป็นอันขาด อร่อยมากๆ ฉันรักมันที่สุด เพราะว่านี่คือ Pad Ka Prao โดยมีชาวฮังการีหลายคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ comment ต์แรกใช้ชื่อว่าเดวิด เขาบอกว่าอีก2สัปดาห์จะไปเที่ยวเมืองไทย ตอนนี้พวกเราแทบรอไม่ไหวแล้ว ที่จะได้ลิ้มลองอาหารไทย และคอมเมนต์ถัดมาค่ะ ใช้ชื่อว่าแอนนิต้า เธอบอกว่าตอนที่ฉันมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย ฉันก็กินอันนี้เหมือนกันนะ Pad Ka Prao รสชาตินั้นดีมากๆ แล้วกลิ่นก็หอมมากด้วย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่านิโอบี้ เขาบอกว่าฉันชอบเวลาคุณกิน Pad Ka Prao จังเลย เหมือนกับว่าเป็นอาหารที่แบบอร่อยมากๆ และบางคอมเมนต์ค่ะ เขาใช้ชื่อว่าริชาร์ด เขาบอกว่าฉันกินเมนูอะไรไม่ได้เลย ถ้าไม่มีขนมปัง และมีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเบจจา บอกว่า Pad Ka Prao เนี่ยเป็นเมนูโปรดของฉันนะ ตอนที่ฉันไปเที่ยวเมืองไทย ฉันพักอยู่แถวเอกมัย เป็นเมนูที่อร่อยและดีที่สุดแล้ว ฉันสัมผัสได้ถึงหัวใจและจิตวิญญาณของป้าที่ผัดอาหารเมนูนี้เลย ฉันใช้เวลาอยู่ที่นั่น 30 วัน ฉันกินเมนูนี้แทบจะทุกวันเลย และมีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าซิลล่า เธอบอกว่าอยากจะลองชิมบ้างจังเลย แต่น่าเสียดาย ฉันทานเนื้อไม่ได้ และมีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เธอใช้ชื่อว่าซาบีน่า บอกว่าชอบมากเลย Pad Ka Prao จะต้องกินคู่กับไข่ดาว ฉันเห็นทุกคนกินแบบนี้ทุกที่ ตอนที่เราไปเที่ยวกรุงเทพ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังได้ไปชิมเมนูอื่นๆ นั่นก็คือแพนเค้กโรตี เขาบอกว่าอาหารเนี้ยมีชื่อเสียงมากๆเลยนะ แพนเค้กโรตีแบบนี้ ราดช็อกโกแลต ใส่กล้วยด้านในด้วยนะ โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ มาดูคอมเมนต์แรกเธอใช้ชื่อว่าเอริก้า บอกว่าคลิปแบบเนี้ยฉันจะไม่ดูละ เพราะอะไรรู้ไหม พอดูแล้วก็ฉันจะหิวตลอดเวลา อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าโมนิก้า เธอบอกว่าไม่มีอะไรจะอร่อยไปกว่าแพนเค้กของฮังการีอีกแล้ว บางคอมเมนต์ค่ะ ใช้ชื่อว่าโรมิโอ บอกว่าตัวแป้งเนี่ยอาจจะคล้ายๆกันนะ เหมือนกับเป็นแพนเค้ก แต่ว่าดูแล้วถ้าทางกินเข้าไปจะไม่อ้วนสักเท่าไหร่ ฉันชอบนะแบบนี้ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าคริสโตเฟอร์ เขาบอกว่าเคยไปเมืองไทยมาแล้วทั้งหมด 14 ครั้ง ฉันคิดว่าในเมืองไทยเนี่ยโรตีเป็นขนมที่อร่อยและฉันก็ชอบมากๆเลยซึ่งมีอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าเอดริลเข้ามาบอกนะคะ บอกว่าฉันชอบมากๆเลยกล้วยเมืองไทย รสชาติอร่อยจริงๆ และอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่านิกกี้ค่ะ เธอบอกว่าตอนมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย ฉันก็ชอบมากๆเลยโรตี ยิ่งใส่นูเทลล่าช็อกโกแลตเฮเซลนัท แล้วก็กล้วยลงไป ยิ่งทำให้รสชาตินั้น อร่อยมากยิ่งขึ้น บาง comment ต์บอกว่าที่ฉันชอบมากกว่ากล้วยอีก นั่นก็คือนมข้นที่อยู่ด้านบนนั่นแหละ หวานมันอร่อยจริงๆ บาง comment ต์ค่ะใช้ชื่อว่าซาสกาบอกว่าแพนเค้กเนี่ยมีคนทำหลายอย่างนะ ขึ้นอยู่กับว่าใช้แป้งอะไร แล้วก็ใช้แป้งบางหรือว่าแป้งหนา แต่ว่าความอร่อยนั้นก็ขึ้นอยู่ว่าคนจะชอบกินแบบไหน บาง comment ต์บอกว่าน่าเสียดายจังเลย ฉันเป็นคนแพ้เฮเซลนัทถ้าเกิดนูเทลล่ารุ่นนี้เปลี่ยนจากถั่วเป็นอย่างอื่นได้แล้วก็จะดีมากๆเลยบาง comment ต์ค่ะใช้ชื่อว่าเวียแอนด์วิลเลียมบอกว่าโรตีอร่อยที่สุด ตอนนี้ฉันไม่ได้ไปเมืองไทยนานแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงโรตีที่เมืองไทยไม่มีอะไรจะมาแทนได้เลยนะ ถ้าเกิดใครไม่ได้กินก็จะไม่รู้ว่ารสชาตินั้นอร่อยขนาดไหน แค่เห็นก็รู้สึกอยากกินแล้ว และอีก comment ต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่าโซเซฟ เขาบอกว่าเคยไปเที่ยวที่เมืองไทย ฉันเคยลองชิมนะ แพนเค้กที่เมืองไทยมีทั้งแบบอร่อย แล้วก็แบบไม่อร่อย แต่ว่าเป็นของท้องถิ่นที่เป็นรสชาติของคนไทยนี่แหละ และนักท่องเที่ยวท่านนี้ก็ยังได้กินอีกเมนูหนึ่งนะคะ ตอนแรกเห็นก็ไม่อยากจะเชื่อ เขาบอกว่านี่คือจุดแวะพักที่ 3 ของเรา ทั่วโลก ตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทย คนท้องถิ่นชอบกินไก่แบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็คือไส้ไก่ย่างค่ะโดยมีชาวฮังการีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าไก่แบบนี้แหละ ฉันก็ชอบกินตอนเด็กๆ บาง comment ต์ค่ะใช้ชื่อว่าแซมสัน เขาบอกว่าเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว ฉันเคยลองกินไส้ไก่แบบนี้แหละ แต่ว่ายังไม่ได้อบนะ บาง comment ต์ก็บอกว่าไส้ไก่ย่างเนี่ย สิ่งที่ลำบากมากที่สุดก็คือการล้างไส้ไก่ให้สะอาดนี่แหละ บาง comment ต์ค่ะเขาใช้ชื่อว่าทอม บอกว่าคนสเปนก็กินนะแบบนี้ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าแค่ดูแล้วรูปร่างมันน่าจะไม่ค่อยอร่อยอะบาง comment ต์ค่ะใช้ชื่อว่ากอมโบส เขาบอกว่าเครื่องในไก่ย่างจริงๆแล้วอร่อยทุกอย่างเลยนะ ทั้งไข่ทั้งตับทั้งหัวใจ บาง comment ต์ใช้ชื่อว่าลีโน เธอบอกว่าฉันไม่ค่อยอยากจะกินไก่เท่าไหร่นะ เพราะว่าที่บ้านของฉันเลี้ยงไก่ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยง และมีอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือหอยชักตีน เขาบอกว่าคุณเคยกินหอยหรือไม่ นี่คือเมนูพิเศษในจังหวัดกระบี่ประเทศไทย ฉันคิดว่าเป็นอาหารที่โดดเด่นมากๆซึ่งนี่ก็คือหอยชักตีนเผาที่จะต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยสุดๆเลยค่ะ โดยมีชาวฮังการีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น คนแรกเขาใช้ชื่อว่าอินซิซี่ เขาบอกว่ามีความอยากกินทันที ฉันหวังว่าถ้าฉันได้ไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ย ฉันจะมีโอกาสกินนะ ดูท่าทางอร่อยเหลือเกิน บาง comment ต์บอกว่าฉันแพ้หอยทาก ฉันคงกินไม่ไหวหรอก และอีก comment ต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าเอมินี่ เขาบอกว่าทำไมคุณถึงชอบกินอาหารไทยจัง แต่ว่าเท่าที่ดูหลายๆอย่างเนี่ย อาหารไทยน่ากินทั้งนั้นเลยนะ และอีก comment ต์หนึ่งใช้ชื่อว่าอาเรนกา เธอบอกว่าฉันรักอาหารทะเลมากๆเลย หอยแบบนี้ดูแล้วก็ดีนะ ฉันอยากกินมั่งจัง อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะใช้ชื่อว่ายาเซวีบอกว่าดูแล้วน้ำจิ้มท่าทางจะอร่อยมาก ฉันอยากจะกินทุกอย่างที่อยู่ที่นั่นเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าโซตาน เขาบอกว่าฉันอยากจะลองเมนูนี้มาก ถ้าฉันไปเมืองไทยจะต้องไม่พลาดเมนูนี้อย่างแน่นอน ดูปฏิกิริยาของคุณสิ ดูแล้ว Amazing มากๆ ฉันรักอาหารไทยจังเลย และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่านี่คืออาหารแปลกใหม่ใช่ไหม ฉันสงสัยจังเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เขาบอกว่าฉันเป็นคนเกาหลีใต้ ถ้าคุณไปเมืองไทยแล้วก็ลองกินปลาหมึกที่เพิ่งขึ้นมาจากทะเลสดๆดูสิ อร่อยมากๆเลยแหละ บางคอมเมนต์ค่ะ ใช้ชื่อว่าโดรา เธอบอกว่าถ้าเกิดเป็นปลาหมึกแล้วก็ฉันแน่ใจว่ามันจะต้องมีรสชาติอร่อยมากแน่ๆ และอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าบาบาร่า เธอบอกว่าตอนนี้ทั้งปลาหมึก ทั้งหอย ทั้งปู ทั้งปลา ฉันชอบทุกอย่างเลยที่นำมาทำอาหารได้ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่านาโอมิ เขาบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ฝรั่งเศส สัปดาห์หน้าฉันจะไปที่เมืองไทยต่อ ฉันคิดว่าช่วงที่ท่องเที่ยวอยู่ในเมืองไทย อาหารไทยน่าจะเป็นแหล่งสวรรค์ของฉันเลยแหละ และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าโจเซฟ เขาบอกว่าฉันอยู่ฝรั่งเศสมา 2 ปีแล้ว ฉันยังไม่ได้กลับไปฮังการีเลย แต่เท่าที่ฉันเห็นในคลิปวิดีโอของคุณ อาหารไทยเนี่ยน่าสนใจแล้วก็น่าจะมีรสชาติอร่อยนะ อีกคอมเมนต์หนึ่งเป็นชาวต่างชาติใช้ชื่อว่าซินเทียค่ะ เธอบอกว่าฉันเคยกินอาหารแบบนี้แหละ ตอนไปเที่ยวเยอรมัน เป็นร้านอาหารสไตล์กรีก แต่ว่าเพิ่งบอกทีหลังว่าหอยชนิดนี้เป็นหนึ่งในหอยทาก และอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าซีโว เธอบอกว่าถ้าเกิดมีเมนูแบบนี้แล้วก็ฉันจะไม่ไปไหนเลย ฉันชอบกินหอยมากๆ ถึงแม้ว่าตอนกลืนจะยากหน่อยก็เถอะ แต่ถ้ามีน้ำจิ้มดีๆ แล้วก็ ไม่ต้องพูดถึง และอีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าทอพิล่าค่ะ เธอบอกว่าทำไมหน้าตาของคุณถึงเคลิ้มเหลือเกินตอนกินหอยเนี่ยท่าทางจะอร่อยมากเลยใช่ไหม ฉันแน่ใจว่าคุณอาจจะไม่ได้ลิ้มรสชาติหอย เพราะว่าคุณจิ้มน้ำจิ้มเยอะมากๆเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งใช้ชื่อว่าวาเลนทินค่ะ บอกว่าอาหารแบบนี้คุณจะต้องระมัดระวังนะ ว่าหอยตัวนี้ทำมาสุกหรือเปล่า เพราะว่าถ้าไม่สุกแล้วก็อาจจะทำให้ท้องเสียได้ง่ายๆ และคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าทันเดอร์ บอกว่าคุณกินเก่งมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าน้ำจิ้มนั้นมีรสเผ็ดหรือเปล่า แต่ว่าอาหารไทยขึ้นชื่อว่ารสชาติจัดจ้าน เผ็ด แต่ว่าอร่อย